เซรั่มกันแดดไปพุทธทอดไปให้อ้ายให้อ้ายแจกจ่าย
เก็บบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้สำนักงาน
น้องลุงเฮาให้เอาไปใส่ไปท่าดูแลผิวบำรุงผิวหน้าอ้ายโอ้ยด้วยความยินดีน้องเอ้ยแห่งเป็นเกียรติหลายยินดีหลายพี่น้องอันนี้บ่แม่นโฆษณาเลยพี่น้องอันนี้คือเข้ามาขอบคุณนะครับ
หนูพานวิเศษศิลป์นะครับมา แจกบทรับบท ก่อนล่ำนะครับล่ำเรื่อง ท้าวแมวคำ นะครับสำหรับปีนี้นะครับลำทำนองขอนแก่นอันนี้เป็นบางส่วนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มาก็มี
ไปพุทธทอดนะครับเพิ่นแนะนำ
นะครับพระเอกนางเอกเฮา
น้อง เซรั่มหน้าใสเซรั่มกันแดดไอพุทธรนะครับซึ่งพี่น้อง
ศิลปินนักแสดงเฮาผู้บ่ทันมาก็มีนะครับมื้อนี้ก็เลยเอาเป็นแบบว่า เอาสำหรับท่านที่มา
แฟนๆของสะพาน
นะครับก็เลยมาทำความรู้จักกันแล้วก็
ก็อยากใช้ครับไปเบิ่งอยู่ที่ซีเกตเด้อพี่น้องเด้อมีทุกสาขานะครับ
แจกก่อนลองก่อนล่ำกันแน่ นะครับ อันนี้เป็นบางส่วนนะครับแต่ว่าก็
ห่อหนึ่ง ราคา
ทยอยมาอีก
รุ่น
หลายท่านอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มาก็อีกหลายท่านอยู่นะครับเนาะ
อยู่นี่เพิ่นมาปีไว้เอาไปสอบถามไปเบิ่งราคาอยู่พุ่น
นี่ครับบรรยากาศในสำนักงานนะพี่น้องเด้อ
ครับอันนี้น้องไส้เอามาให้นะครับทีมงานเอาสุขทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองโด่งดัง
ครับ จวดจัดจวดจัด
นะครับไปทั่วฟ้าเมืองไทยชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกนะครับขอบคุณหลายๆ
นี่น้อง มนุษย์คือน้ำขาเล่าน้ำตะปูนใหญ่พงคุณดอกเป็นไงเพื่อนนั่นเป็นผู้เลี้ยงหลานหน่อยดอกใหญ่มาก15 ปีลวงในเป็นเบาดอกความแว่งนี่น้องชายคือมานัดแต่ใหญ่มากดอกเพียบพร้อม อาชีพของพวกขาตัดพื้นขายพ่อเลี้ยงชีพพ่อได้เงินสื่อเข่าแรงเสาซอยประทั่ง ถูกคิดจะไหนกับขออภัยนะครับ พร้อมสิปรับปรุงอยู่ครับ
แหบมหาเสน่ห์ ติ เสียงแหบอีกแล้ว เอาว่าเป็นอย่างกันสั่นก็ถืออนุโลมไปเอาก็สั่นเฮาสิเดี๋ยวเฮาบ่ต้องใส่เสียงตัวนี้เลย
แจกก่อนล่ำ
เขาแบบนี้มันรุดเนี่ยต้องเอาไปเขาไปเรียนอยู่เด้อเอาไปเขาเรียน
กำลังแจกก่อนล่ำ
กันเลยเนี่ยเขามันแบบนี้มันรุดเนี่ย
แนวครับ วันนี้เอาผู้ชายก่อนไปแล้วเนาะ
เมื่อนี้เป็นมือแจกก่อนล่ำนะครับเด้อ
วินอนุชา
นะครับ
พ่อขออนุญาตเอาทิม เรื่องก่อนเนาะ
นะ
มินนี่สิรับบทเป็นแมวคือกันนะครับแมวจะเป็นแมวสีไข่ไผ่สีทองคือเฮ็ดแมวเป็นสองตัวคือแมวทองกับแมวไทยแมวเงิน นะครับ
ก่อนล่ำเท้าแมวคำ ท้าวแมวคำ นะครับล่ำเรื่อง ต่อก่อนทำนองขอนแก่นท้าวแมวคำ
เห็นไว้โลโก้วะ เพราะว่ามันต้องมีสปอนเซอร์ออก
พระเอกคนต่อไป
เสียเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ คันนางเอกไทยกันสามารถทำนางเอกได้
ไว้ ก็ดีแท้
เอาดีเด้
two in one ตัวนี้
พอเลยคุยกับโบโจว่าเฮาเดี๋ยวใดน่ะ
ครับ two in one ตัวนี้
ว่าจริงจัง
เอาสิรับให้รับบทเป็นท้าวบุญธรรม คนแรกนะครับ
ท้าวบุญธรรม
ครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ท้าวบุญธรรม
ลุกได้ครับลาด
โอ้พ่อพญาพ่อพญา
หนึ่งสองสามลูกกันครับ
เนี่ยไม่เรื่อย
พ่อพญา
พ่อพญา
ๆพอได้
พ่อพญาไม่ถอดด้าม
กูไม่ถึง200
เอา อันนี้ยังในแม่พญาป่ะเนี่ย เอาเตียว
คนเดียวกันครับ
อันนี้คือ
อันรับมาได้ผู้ติดตามก็คือว่า
เอา จะกัดกันมาน้ำกันนะ
โอ้แม่ยังแน่
สุภัตตาจะกัดสิจะกัดนางเอกสิ
มา เกิดมาพ่วงพัดครับเนี่ย
โอ้ พระเอกโอดรับบทแล้วเนาะพระเอกโอดเนี่ยเนาะ
พงเพชรครับพงเพชรพงพัด
พงเพชรโอ้ พงเพชรพงพัด รับบทพงเพชรพงเพชร เอา
หนึ่ง
โอ้
สอง มองกันด้วยค่ะ
ได้พวกเขา
ตามบท
เดี๋ยวเมียเด้อ 13 ปีแล้วต้องประชา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ต่อไปฝ่ายหญิงจ้า นางเอกนางเอก
นางเอกผู้มีสุญญา
นางเอก
นางเอกนางจำปาทอง
จำปาทอง รับบทจำปาทองนางเอกนุ่มนิ่ม จำปาทองนะครับรับบทมาแล้วจ้า
มา เอาจากมาเท่ากัน ลูกเจี๊ยบสิรินันท์
ลูกเจี๊ยบนางเอกลูกเจี๊ยบรับบท
เจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบสิรินันท์รับบทศรีสุดาเด้อ
ศรีสุดานะจ๊ะ
สุดาเป็น
รับบทศรีสุดา
ใบกูเงินไปเปลี่ยนคือเด้อ
เอา เคสุภัตตารับบทหยังก็แม่กำนัน โอ้ยเนาะ ไม่ได้ตรวจน้องสาวก็แต่ไปรับบทเป็นแม่กำนันละบัดนี่
มัน
ลูกกู
เออ
ลูกกูเขาอยู่ให้ลูก ว่าเลี้ยว
รับบทเป็นอะไรอ่ะ
รับบทเป็นศรีสุดา
ศรีสุดา
ล่าวัน
ตัวไล่บ่เนี่ย
ศรีสุดา
โอ้ ศรีสุดาลาวันครับนี่เกสุภัตตารับบทเป็นศรีสุดานะครับ
เอามายืนเรียงกันด้วยศรีสุดากับลาวัน
ไสลาวัน โอ้เนี่ยบ่เอาไปยืนเรียงกันดูสัน
ศรีสุดาลาวัน
ศรีสุดากับลาวัน
ไว้ในคลิปดู
เอา เออ ศรีสุดากับลาวันเฮียงข้างกัน
เนี่ยเห็นไหนป่ะ
เนี่ย
มันเป็นกล้วยหอมจอมช
อ้าวมารับกดโมพระเอกเขาอีกผู้หนึ่ง รับบทเป็นพงเพชรพงพัฒน์อีกท่านหนึ่ง อ้าวโอเค สวัสดี
พระเอกกับนางเอกเจอนักแต่เนาะ
เอา ปูบ่ท่านมากับมารับมือหนา ยังอีกหลายคนอยู่มือหนาบ่ท่านมา
น้องน้ำอิง
อ๋อ นี่เด้นางเอกน้อยคอย น้องน้ำอิงนางเอกน้อย ลูกสาวหล่า เอ้าเรื่องนี้มีมานินมังกรพร้อมตินี่ มานินมังกรพร้อมติ
แดดฮ้อนคักตำ
เวลาลองหาข้างกิน กันนอนขึ้นมาอยู่ด้านกันนอน
มานินมังกร
รับได้ที่เงี้ยเขาได้รับ อ้าวนั่งกีฬาพร
โอ้นางเอกน้อยรับบท
แน่นอนกีฬาพร
นางเอกน้อยรับบทค่ะ เอา
เอาเล่ม
ทีมงานบ่ท่านเข้ามาก็หลายท่านอยู่นะครับมื้อนี้ก็คือเข้ามาเป็นบางส่วนนะครับพี่น้องณสำนักงาน หนูปานวิเศษศิลป์ นะครับก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเล็กๆน้อยๆพอได้เก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งนะครับ นี่คือบริเวณในสำนักงาน นะครับ บรรยากาศ วันนี้นะครับพามา ดูสำนักงานนะครับหนูพานวิเศษศิลป์นะครับเนี่ย รับบทรับหยังกันแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ โอ้แจกหยังเนาะได้ยินว่าแจกหยังเนาะแจก
ยินว่าแจกมากเลย
เดี๋ยวย่างไปถามมาก่อนแจกอีหยังเนาะอ้ายเนาะ โอ้ของ หัวหน้าไผ่พงศธร
แมนครับเป็นเซรั่มหนาใสเป็นเซรั่มกันแดด
ครับ โอ้
แต่ ทาได้ทุกเวลาที่ต้องการ
ที่เพิ่นสนับสนุน
เพิ่นสนับสนุนในมือนี้เพราะว่ามือนี้ทีมงานเฮามาโฮมกัน
จ้า โอ้
เพิ่นก็เลยอยากสีซอย
จ้า
อยากสีซอยอยากสีเสริมหล่อเสริมสวยให้กับสมาชิกหนูพานพิเศษศิลป์ทุกคน
พระเอกนางเอกเฮา
ครับ
พอได้เสริมหล่อเสริมสวย
ตลกบ่ได้เด้
ตลกบ่ได้ก็ครับบ่เป็นหยังตลกซีนจัก2 โลว่าซั่นตลก
อ่ะ
โอ้ยมาไหนแต่เนาะเอาแจกบัตรเนี่ย นางเอกมาก่อน โอ้มีดับเนินการไล่สดพร้อม
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ แฟนเพจ
ไล่สดแล้วทั้งนั้น
หนูพานพิเศษศิลป์
อ้าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่ละเด้อครับเด้อนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ รับบท นะครับล่ำเรื่อง
นี่ไปเลยเนาะอ่ะ
ท้าวแมวค่ำนะครับของทีมงานหนูบานวิเศษศิลป์นะครับ